คุณฟังดีๆนะคุณจอดชะงักนะครับ คุณจอดชะงักเลยหรือเปล่าคุณฟังดีๆ
ไม่ได้ชะงักครับผมชะลอความเร็วอยู่ครับ
อืมคุณชะลอทำไมตรงนี้ครับ
เอ้าคุณมันทางเลี้ยวไม่ชะลอความเร็วหรอถามจริงนะ
มันถึงหรือยังทางเลี้ยว
เอ้าคุณไม่ต้องชะลอแต่ตรงนี้หรือเปล่าจะให้ชะลอข้างหน้านะมันจะทันไหมครับคุณถามจริงนะ ฮะ
รถคุณรถอะไรผมเห็นอยู่
มันไม่เกี่ยวครับว่ารถอะไรก็คือต้องชะลอความเร็วป่ะครับจะเลี้ยวอะ
อืม
ฮะไม่รถโคตรแพงรถแพงที่สุดในประเทศจะเลี้ยวมันไม่ต้องชะลอความเร็วหรอครับแม่งเลี้ยวได้เลยเหรอครับผมถาม
ชะลอครับแต่มันยังไม่ถึงช่วงชะลอเลยไง
ใช่ไงครับก็ผมจะชะลอตรงนี้ไง
อ่าแล้วแต่คุณแล้วกันครับ
อ่ะแล้วคุณชนผมอะ
อ่าใช่ครับผมชน
อ่ะ
เพราะว่าคุณเบรกเลยไม่ได้ชะลอไม่ได้เรียกชะลอครับ
อ่ะไม่ได้เบรกครับชะลอครับ
อืม คุณเบรกเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เบรกเลยครับ ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ลงมาคุยกันได้นะ
ลงคุยยังไงอ่ะก็เนี่ยก็คุยกันได้อยู่ครับ
อืม พี่ชาย
เส้นตรงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่พี่เออเวลาพี่เลี้ยวพี่ต้องชะลอความเร็วว่ะพี่
ชะลอครับชะลอชะลอไม่งั้นตัด
เออเนี่ยผมมาชะลอตั้งแต่ตรงเนี้ย
คุณชะลอตรงนี้
ชนผมหาว่าผมหยุดเลย
คุณเบรก คุณเบรกคุณไม่ได้ชะลอครับ แล้วผมก็เลยชนตูดแล้วคุณถามว่าชนทำไมผมก็
คุณหักขวามาคุณหักซ้ายมาแล้วคุณวนมาชนรถผมทำไมอะ
นายเราอะต้องขับเลนขวากันถูกไหม แล้วผมก็เบี่ยงออกซ้ายมาเพื่อที่จะหลบคุณแล้วคุณเบรกอะแล้วมันไม่พ้นอะมันก็ต้องชนตูดเป็นธรรมดาเลยครับ
ผมชะลอความเร็วอยู่นอ
คุณชะลอตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ
ทางเลี้ยวบ้าน ทางใช่ไงก็ทางเลี้ยวบ้านคุณเร็วเหรอผมถามจริง
อืม เอาเถอะครับผมรีบไปรับเคส
ระวังตัวไว้ครับ
อ่าอ่าอ่า มาดิครับ อ่ะ
เฮ้ยใจเย็นพี่ชาย
อะดิครับ
ใจใจ
ก็ขอชูช่างออกมาดิ
ใจเย็นพี่
ถอดทำไมก็ผมรับเคสอยู่
อืม
คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย
คุณเนี่ยเป็นไรมาชนรถผมขอโทษสักคำไม่มี
ผมคุณไม่ได้ยินผมขอโทษจริงเหรอ
ไม่ได้ยินครับ
ผมขอโทษคุณตั้งแต่คุณโดนคุณครั้งแรกแล้วครับ
ผมนี่แต่ว่าคุณเบรกทำไมอะผมไม่ได้ยินคำว่าขอโทษเลยครับ
อืม